SDRadioOnline.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่ SDRadioOnline เย็นวันศุกร์ที่ 5 กันยายน พบกับผม PJ Leo อีกครั้งนะครับ แต่ครั้งนี้ผมไม่ได้มาเพียงคนเดียว ผมมี PJ อีกคนหนึ่งมานั่งจัดด้วย คือ
สวัสดีครับ ผม PJ Kawmai ครับ วันนี้ก็ได้มาจัดรายการร่วมกับ PJ Leo รับรองว่าคุณผู้ฟังจะมีความสุขอย่างแน่นอน
ใช่แล้วครับ เย็นนี้ผมมีเรื่องเกี่ยวกับวงซิงคอมโบ มาเล่าให้คุณผู้ฟังฟัง
น่าสนใจใช่ไหมแต่เดี๋ยวก่อนพักฟังเพลงเพราะๆกันสักครู่นะครับ
สำหรับใครที่อยากจะขอเพลงนะครับ สามารถขอเพลงได้ทาง facebook.com/sdradio twitter.com/sdradioonline และเว็บไซต์ radio.sd.ac.th ครับ
กลับมาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับวงสตริงคอมโบกันต่อเลยนะครับ
ครับ วงซิงคอมโบ เป็นวงดนตรีเครื่องสายตะวันตกขนาดเล็ก เกิดใหม่จากการดัดแปลงและรวมวงคอมโบกับวงชาโดว์
วงคอมโบเนี่ยหมายถึงวงดนตรีขนาดเล็ก มุ่งประกอบการขับร้อง มีจำนวนเครื่องดนตรีไม่แน่นอน แล้วแต่ความสะดวก แต่หลักๆเนี่ยมักประกอบด้วยทรัมเป็ต เทเนอร์แซกโซโฟน อัลโตแซกโซโฟน ทรอมโบน เปียโน กีตาร์คอร์ด กีตาร์เบส กลองชุด และเครื่องประกอบจังหวะอื่นๆครับ
วงชาโดว์เป็นวงขนาดเล็กเช่นเดียวกัน มีกีตาร์ลีด กีตาร์คอร์ด กีตาร์เบส และกลองชุด
วงสตริงเนี่ยฝั่งตะวันตกเขาจะแบ่งวิวัฒนาการออกเป็น2สมัย สมัยแรกคือดนตรีต้นตำรับตั้งแต่ร็อกยังไม่เกิด ได้แก่พวกบลูส์ คันทรีและโฟล์คครับ
ส่วนสมัยที่สองเป็นร็อกยุคแรก เป็นต้นฉบับให้กับร็อกรุ่นหลัง ถึงปัจจุบันบรรพบุรุษร็อกนี้เรียกว่าคลาสสิกร็อก
มาถึงกำเนิดสตริงสัญชาติไทยแล้ว ช่วงพุทธศักราช 2503 ถึง 2515 วงการดนตรีของไทยมีการเปลี่ยนแปลงมาเป็นลำดับ เนื่องจากอิทธิพลของผลงานเพลงตะวันตก ที่หลั่งไหลเข้ามาโดนใจโจ๋ยุคนั้นไม่ขาดสาย
เมื่อครั้งสหรัฐอเมริกาเข้ามาตั้งฐานทัพในไทย เพลงตะวันตกมีบทบาทสูงขึ้นอีกครั้ง วงดนตรีของไทยที่เล่นเพลงสากลในสมัยนั้น เช่น วงจอย รีแอคชั่น วงชิน เวอร์แซน วงรอยัลไซส์ครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับวงสตริงคอมโบ มีประวัติยาวนานกันเลยทีเดียว
ใช่แล้วครับ แต่น่าเสียดายจัง เวลาของพวกผมหมดลงแล้ว สัปดาห์หน้า พวกผมจะมาพูดประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับสตริงของไทยนะครับ
สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่อยากจะขอเพลง สามารถขอมาได้ที่ www.facebook.com/sdradio www.twitter.com/sdradioonline และ radio.sd.ac.th ครับ
และอย่าลืมติดตามพวกผมในวันศุกร์หน้า เวลา 16:45 น.ถึง 17 น.ครับ
สำหรับวันนี้พวกผมขอลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ